เรานำเทคนิคการล็อกการลิ่มครับจากหนังชิ้นเล็กๆก็จะกลายเป็นหนังผืนใหญ่เกิดเป็นฟอร์มของงานคราฟที่น่าสนใจแล้วมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวอย่างในสมัยโบราณเวลาสร้างบ้านวงกบประตูหน้าต่างเขาจะใช้ระบบการล็อกการลิ่มเราจึงนำการล็อกการลิ่มตรงนี้มาเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบแล้วดึงมาเป็นอัตลักษณ์ของแบรนด์เป็นการเพิ่มคุณค่าทางสังคมแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจได้ครับ ปัจจุบันเราก็ทำผลิตเกี่ยวกับเครื่องหนังครับงานหลักของเราก็คือเป็นกระเป๋าแฟชั่นครับหลังจากนั้นเราได้เล็งเห็นเศษวัสดุเหลือใช้ซึ่งเป็นเศษวัสดุที่มีมูลค่าแล้วก็เป็นเศษวัสดุที่ย่อยสลายยากดังนั้นเราจึงตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราจึงนำเอาเศษวัสดุเหล่านี้มาสร้างมูลค่าเพิ่มโดยใช้ทุนทางด้านวัฒนธรรมในเรื่องของการลิ่มการกลัด เราทำงานแฟชั่นอยู่แล้วแต่ว่าพอมาทำเป็นงานของตกแต่งเนี่ยเหมือนกับเราได้เพิ่มสายผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาทำให้เราได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ขึ้นมาได้เพราะปกติเราจะทำแต่งานแฟชั่นอย่างเดียวพอสสทได้ให้อาจารย์ที่ปรึกษาลงพื้นที่แล้วก็ให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเราก็ได้ product ใหม่ขึ้นมาซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนครับ นักออกแบบก็ให้ข้อคิดเรามาแล้วช่วยกันปรับบางจุดก็ปรับบางจุดก็ตัดออกเพิ่มเติมมีหมดครับเพราะว่านักออกแบบเขามีความรู้ในเรื่องของการตลาดศึกษาการตลาดด้วยและเราตัวเราเองเนี่ยด้านการผลิตเท่านั้นพออาจารย์มาให้แนวคิดก็ทำให้เราแบบเข้าใจตลาดปัจจุบันครับ คือในเรื่องของการผลิตทุกครั้งนะครับเวลาผมทำงานแต่ละครั้งเนี่ยผมก็จะแบ่งการผลิตออกเป็นสามส่วนส่วนที่หนึ่งเนี่ยผมก็จะมี ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำเป็นงานโชว์งานไฮไลท์ส่วนที่สองประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเอาเทรนสีของปีหน้าเทรนสีโลกมาทำส่วนอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะเป็นงานที่ทำเชิงพาณิชย์สามารถทำผลิตขายได้ปริมาณเยอะๆโดยนำเอาเทคนิคมาเป็นกิมมิคเล็กๆมาตกแต่งบนบนชิ้นงานครับ
จริงๆ ตอนที่ได้รับโจทย์นะครับว่าจะต้องมา ดูแลแบรนด์เป็นที่ปรึกษาให้กับแบรนด์ธัญสุดาอะไรเงี้ยครับก็ได้หาข้อมูลมาเบื้องต้นระดับหนึ่งแล้วก็รู้มาว่าทางคุณลุงอะครับมีการพัฒนาสินค้าในด้านแฟชั่นมาค่อนข้างนานแล้วก็มีจุดแข็งในเรื่องของ material ที่เป็นพวกหนังอยู่แล้วก็เลยนำตรงนี้มาต่อยอดกับสินค้าโดยจุดหลักๆที่มองเลยครับก็คือว่าพยายามจะหาตลาดใหม่ให้กับทางแบรนด์ของผู้ประกอบการเพื่อที่เขาจะได้มีกลุ่มลูกค้าที่กว้างขึ้นโดยที่วัตถุดิบเดิมหรือว่าองค์ความรู้เดิมในการผลิตของเขาอะครับก็ยังสามารถที่จะต่อยอดได้โดยทีมช่างฝีมือเดิมด้วยความที่เราเป็นนักออกแบบเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านก็เลยลองทำเป็นของแต่งบ้านชิ้นเล็กๆเป็นผลงานที่ชื่อว่า Waste to Vase ก็คือ เราทำแจกันจากเศษหนัง ตัวผลงานตัวนี้ครับเราทำเป็นแจกันเป็นของแต่งบ้านที่มาจากเศษหนังเลยครับผม ซึ่งมันเป็นเทรนด์ของเอ่อของแต่งบ้านแล้วก็วงการการแต่งบ้านของโลกเลยในปีนี้ เราก็เลยหยิบตรงนี้ครับมาต่อยอด เพียงแต่ว่าเราเอาเรื่องของดีไซน์เรื่องของฟอร์มกับฟังก์ชันใหม่ๆเข้ามาจับ ก็เลยเป็นการผสมผสานกันของไอเดียระหว่างแนวความคิดของของแต่งบ้านสมัยใหม่ กับภูมิปัญญาเดิมที่เป็นเรื่องของการพัฒนาเศษหนังอะไรเงี้ยครับของคุณลุงเข้าด้วยกัน มันก็เลยเกิดเป็น product ชิ้นนี้ครับ
ก็มีความภาคภูมิใจในเรื่องของเราได้สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา เพราะว่าเราได้เอาทุนทางด้านวัฒนธรรมมาอยู่แล้ว เป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับคนรุ่นใหม่ ว่าเราสามารถนำเอาภูมิปัญญาไทยเราอะให้สามารถก้าวสู่สากลได้ ก็ต้องขอบคุณสสทครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้ แล้วก็ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญลงมาพื้นที่ให้ความรู้ แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ผมก็จะนำเอาความรู้เหล่านี้มาถ่ายทอดให้กับกลุ่ม แล้วก็ชุมชนต่อไปครับ